เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะกลับเข้าสู่รายการ gwpunch ผมนายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม That's Not My Neighbor นี่บัจใจเพื่อนบ้านผมนะ เกมที่เราต้องมาตรวจสอบนะครับว่าคนที่เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเราเนี่ยเป็นคนจริง ๆ หรือเปล่า ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยน่ารักกับคนที่เป็นโรคกลัวรูสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะทิ้งคำเตือนไว้ตรงนี้นะฮะ รู้ว่าคุณผู้ชมรักกันชอบกัน แต่ถ้าไม่ไหวจริง ๆ ไม่เป็นไรครับผม แต่สำหรับคนที่พร้อมเราไปลุยกันเลยดีกว่า วิดีโอต่อไปนี้ถูกจัดทำขึ้นโดยหน่วยงาน ดี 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 กองตรวจสอบ doppleganger หรือกตด ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แสดงว่าคุณคือคนเฝ้าประตูคนใหม่ของตึกงานของคุณคือการตรวจดูว่าคนที่ต้องการจะเข้าอาคารเป็น doppleganger หรือเปล่า อย่างที่รู้ๆกัน doppleganger มีความสามารถในการแปลงร่างและสวมรอยเป็นคนอื่น แต่บางตัวน่ะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทำให้เกิดตำหนิในร่างจำแลงของพวกมัน คุณต้องคอยจับตาดูรูปลักษณ์ของผู้อยู่อาศัยให้ดี และต้องไม่ลืมที่จะตรวจรายละเอียดของพวกเขาอย่างถี่ถ้วนด้วย คุณห้ามผิดพลาดเด็ดขาด เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของคุณและเพื่อนบ้านทุกคน นี่คือโต๊ะทำงานคุณ เรามาดูวิธีใช้กันดีกว่า ตรวจดูผู้ที่ผ่านมาอย่างละเอียดผ่านกระจกบานนี้ ที่ขวามือจะมีเอกสารเกี่ยวกับผู้อยู่อาศัย เรียงตามลำดับชั้นไว้ให้ กรอก list ความถูกต้องบนกระดาษข้างหน้าคุณ และรับเอกสารได้ผ่านช่องนี้ ถ้าคุณเห็นว่าใครไม่ใช่ doppleganger ก็เปิดประตูให้พวกเขาเข้าไป แต่ถ้าไม่ใช่ ให้กดออดฉุกเฉิน พร้อมโทรหาเราที่เบอร์ สามสามหนึ่งสอง ทันที โทรศัพท์นี้ใช้ติดต่อกับคนในตึกได้ด้วยนะ งานของคุณสำคัญมาก จงทำมันให้ดีล่ะ สุดท้ายนี้เราอยากแสดงความยินดีกับเฮนรี่ พนักงานดีเด่นประจำเดือน เขาไม่ได้ดีเลิศอะไร เพียงแต่เขาเป็นคนเดียวในละแวกนี้ ที่ไม่โดน doppleganger กินซะก่อน ได้โปรดเป็นอย่างเฮนรี่ แต่ดีกว่า เออเป็นอย่างเฮนรี่อย่างนั้นเหรอ อุ๊ย
ยินดีต้อนรับสู่งานใหม่นะ อย่างที่เห็นจากวิดีโอแนะนำ งานของนายคือการตรวจสอบผู้ต้องการเข้ามาในอาคารแห่งนี้ แต่ละวันจะมีรายชื่อคนที่ทำเรื่องขอเข้าตึกเอาไว้ ซึ่งก็เป็นไปได้ที่จะมีคนเข้ามาแล้วไม่อยู่ในรายชื่อดังกล่าว ถ้าเป็นอย่างนั้นให้นายติ๊กช่องไม่อยู่ในรายชื่อ แล้วซักประวัติพวกเขาเพิ่ม และนายต้องตรวจสอบทั้งบัตรประชาชน และเอกสารขอเข้าตึกให้ถูกต้องทุกประการ ตั้งแต่ข้อมูลไปจนถึงโลโก้ ดี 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 อย่าลืมดูวันหมดอายุของบัตรประชาชนด้วยล่ะ
เออตรงนี้กูฟังปุ๊บ ลืมปั๊บเลยครับผม
วันนี้เดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าห้าห้า อย่าลืมซะละขอให้โชคดีนะพ่อหนุ่ม
เออครับผม อุ๊ย เอาเลยเหรอ สวัสดีค่ะ โอ้โหตาเขมาเลย เอ้ย ไม่เขาอาจจะแค่ตาเขเฉยปะเออ คนตาเขไม่จำเป็นจะต้องเป็น doppleganger ก็ได้นะ เออ เออโอเคมาเช็ค ไอ ดี กันก่อน คุณคือเซลีนสเวอร์สเวอร์ชิสไม่รู้ผมอ่านชื่อไม่ออก หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เดี๋ยวนะ <laughs> เจ๊แล้วในรูปแม่งหลับตาซะด้วยคนบ้าอะไรมันจะเกิดในอนาคตได้วะเจ๊เออผมอยากให้ทนกับผมตรงนี้นิดนึงนะครับคือผมตกไทยเว้ยไม่มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษนี่วะผมทำงานวันแรกนะเลขมันคือวันบัตรหมดอายุนะไม่ใช่วันเกิดนะครับผมเพราะฉะนั้นวันแรกผมก็อาจจะมีทำคนตายบ้างนะฮะโอ้โหหนึ่งเก้าแปดศูนย์ไม่ใช่แล้วนี่ตอนนี้ยังหนึ่งเก้าห้าห้าอยู่เลยเจ๊ไม่ใช่คนที่จะมาด้วยปะเนี่ยเอามาดูอย่างอื่นกันนะครับนอกเหนือจากว่าเจ๊ตาเขนะเจ๊เอ่ออยู่ห้องเช็คแป๊บหนึ่งเอ่อเอ๊ะ ทำไมมีเจ๊สองคนวะอ๋อเป็นฝาแฝดโอเคเจ๊คือคนนี้ปะมีไฝอยู่ที่ข้างขวาจมูกโด่งขึ้นมาตัวผอมๆคอยาวๆเจ๊ใกล้เคียงมากฮะแล้วเจ๊หลับตาด้วยฮะรูปพรรณสันฐานถูกหมดยกเว้นตาเนาะพอเจ๊แม่งคนบ้าอะไรถ่ายรูปหลับตาวะแต่ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเกิดในอนาคตคงให้เจ๊เข้าไม่ได้จริงๆว่ะผมขอโทษผมต้อง อ่าโอเคปิดแล้วก็โทรเรียกตำรวจใช่ไหมสามสามหนึ่งสองว่าผมใช้ไอ้นี้ไม่เป็นว่ะ ผมใช้ไอ้โทรศัพท์เวนนี่ไม่เป็นสามยังไงวะสามอย่างงี้ปะกูจะโดน doppleganger แดกเพราะกูใช้โทรศัพท์โบราณไม่เป็นเนี่ยนะสอง อ๋อนี่ไง อย่าโทรหาหน่วยดีๆถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องเลวร้ายเอ้าเรื่องเลวร้ายมันอยู่หน้ากูแล้วเนี่ยหรือว่าต้องกดก่อนวะปุ๊บ เอาใหม่สามสามหนึ่งสอง ชื่อมันใช้ยากเนาะผมโง่เองเหรอโทษทีเราโทรหาดีๆสำเร็จ อ๋อโอเคเราต้องปิดก่อนแล้วก็เรียกคนมาเก็บกวาด doppleganger ครับได้เรียบร้อยแล้วนะน่าจะอ่าเรียบร้อย
ทำความสะอาดเสร็จสิ้นกลับไปทำงานได้แล้ว
โอเค กูยังไงต่อเนี่ย เอ่ออ๋อเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็คอันนี้อ่าไม่เป็นไร มาแบบฮิปปี้เลยมันถามว่าอะไรคือความหมายของการมีชีวิตจักรวาลและทุกๆอย่างเอ่ออะไรวะกาแฟนะอยู่เพื่อกินกาแฟ คุณตอบผิดแล้วแล้วคำตอบที่ถูกคือ เอ้าไอ้หนุ่มไม่เข้ามาด้วย What the hell เมื่อกี้คนแน่ๆแค่แปลกเฮ้ยสวัสดีอ๋ออันนี้คือเป็นฝาแฝดป่ะไม่งั้นก็อาจจะเป็นคนจริงๆอ๋อผมดูอันนี้ได้ด้วยเมื่อกี้คือดูไม่ครบสักอย่างนะฮะขอโทษทีวันนี้วันแรกครับผม <laughs> แต่เมื่อกี้ก็น่าจะไม่ใช่คนแหละวันเกิดมันผิดอืมเนี่ยเจ๊เจ๊เกิดในอนาคตไม่ได้ป่ะบอกให้ไปแก้มาก่อน doppleganger และนี่นี่ไม่เนียนนะไม่มีไฝนะผมจำได้ว่าฝาแฝดเขามีไฝสลับข้างกันนะเออไม่ใช่นะครับอันนี้โอเคอันนี้อันนี้ไม่ได้อะ appearance เนี่ยไม่ผ่านแปลว่าเราก็กดแล้วก็เรียกสามสามหนึ่งสองเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จเจ๊คือใครเอ่ยขอดูหน่อย Raftelin Capuchin ชั้นสามห้องสี่เจ๊ไม่มี ไอ ดี ว่ะเจ๊มีแต่ entry request ขอดู ไอ ดี ได้ไหมอะเจ๊ทุกอย่างปกตินะแค่ไม่มี ไอ ดี เองแล้วก็อยู่ในวันนี้ด้วย โอเคอ่าเจ๊แค่ลืมให้ ไอ ดี ฮะโอเคโอเคไหนขอดู ไอ ดี หน่อยหนึ่งเก้าหกสองเนี่ยเจ๊โอ้เจ๊เจ๊เกือบได้เข้าบ้านแล้วว่า เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่อัลเบิร์ตสกายพีชแมนอยู่ชั้นหนึ่งห้องสองอัลเบิร์ตสกายพีชแมนถูกต้องถูกต้องหนึ่งเก้าเจ็ดโอ้ยกูทำอะไรผิดปะเนี่ย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายถามจริงเหอะ
เป็นช่างทำรองเท้าฮะข้างตูดจมูกใหญ่คือทุกอย่างมันถูกต้องหมดเลยเว้ยแต่ว่าบัตรประชาชนมันผิดจริงๆอ่ะกูทำอะไรผิดปะเนี่ยคงไม่ใช่วันบัตรหมดอายุหรอกใช่ไหมอ่ะ
อย่าลืมดูวันหมดอายุของบัตรประชาชนด้วยล่ะ
ใช่ไม่ใช่ผมผมเสี่ยงไม่ได้จริงๆไม่ใช่ละ คือทุกคนแม่งเกิดในอนาคตหมดเลยว่ะผมทำงานถูกต้องใช่ไหมเนี่ย น้องวันนี้ด้วยอนาตชาไมเคลีสชั้นสองห้องสี่เฮียผมทำอะไรผิดแน่เลยว่ะ โอเคผมไปเช็คมาละเอ่อผมผมเอง <laughs> มันเป็นวันบัตรหมดอายุมันไม่ใช่วันเกิดว้ายมันจะเกิดในอนาคตได้ไงวะเฮ้ยปันเอ้ยโอเคเอากันใหม่นะเอาใหม่ไอ้พวกสองสามคนที่ผมปล่อยไปตายข้างนอกอโหสิกรรมให้ฉันทีเอาใหม่นะผมเริ่มเกมใหม่เลยโอเค Gloria Schmidt อยู่ในรายชื่อวันนี้ไหมอู้วันนี้มีคนเข้าเยอะฮะ Gloria Schmidt อยู่ครับชั้นสองห้องหนึ่งมีไฝที่ด้านซ้ายของผมโอเคเป็นคนท้วม round face short hair round nose เป็นพนักงานแบงค์หกเก้าแปด ห้า สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หกเก้าแปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ถูกต้องบัตรหมดอายุวันที่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ โอเคแปลว่ามันต้อง reverse เว้ยใครก็ตามที่บัตรหมดอายุไปแล้วผมต้องห้ามเอาเข้าโอเคอ่าทุกอย่างถูกต้องนะเฮ้ยคนนี้ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยมาคนแรกเปิดมาก็ดีเลย ทุกอย่างถูกต้องครับได้ครับเดี๋ยวเปิดประตูให้แต่อย่าพูดอะไรแปลกๆนะพูดอะไรแปลกๆกูเตะมึงก่อนนะ โอเคเข้าปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนคนต่อไป อ่าโอเคสวย
สวัสดีตอนเย็นครับ
สวัสดีครับผมคุณลุงคือแมคลูนี่รัตบอยส์อีกสามปีบัตรหมดอายุนะลุงเตรียมตัวนะครับแต่ว่าลุงไม่ใส่หมวกนะทำไมคนนี้ใส่หมวกแฮะไปช้อปปิ้งมาชั้นสามห้องสามอ๋อนี่นี่ always wear hat คือใส่หมวกเสมอแค่ว่าในรูปเขาไม่ใส่ฮะเกษียณแล้วทุกอย่างถูกต้องนะ สี่ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ หก หนึ่ง เออเนี่ยมันต้องงี้ฮะมันไม่ได้มี doppleganger เยอะขนาดนั้นเว้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วลุงอยู่วันนี้ไหมนะโอเคลุงอยู่ลุงอยู่อ่าฮะทุกอย่างถูกต้องครับลุงเข้าไปได้ครับผมอ่ะเข้าไปเลยครับลุงโอเคกูปิดเลย <laughs> เข้าแล้วกูปิดมาคนต่อไป อ่าไอ้คางตูดเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คางตูดเมื่อกี้มันมีหนวดไม่ใช่เหรอโกนหนวดมาปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วอัลเบิร์ตสกายพีชแมนมาแก้แค้นกูเมื่อกี้ไอดีมไปไหนอ่ะเฮ้ยอาจจะโกนหนวดมาก็ได้ป่าวะช่างทำรองเท้าเนาะพีชแมนชั้นหนึ่งห้องสองมันอาจจะโกนหนวดมาก็ได้ไงประเด็นห้าสองหนึ่งเก้าแปดหกสามห้าสี่ขอดู ไอ ดี หน่อยครับผมไม่มี ไอ ดี ครับ Appearance ก็ไม่ถูก Entry Request ก็ได้อยู่เอ่อเหมือนจะอยู่ในชื่อเข้าวันนี้ปะอยู่ครับผมอยู่ในชื่อเข้าวันนี้อ่ะขอดู ไอ ดี หน่อยครับผมมีรูปลักษณ์ผิดปกติตรงไหนให้ดูรูปที่ผมเอาให้เทียบกับหน้าผมคือรูปที่มึงให้เนี่ยมันก็ได้แหละแต่ว่ามีหนวดไงปกติอ่ะห้าหนึ่งสองเก้าแปดหกสามสามห้าสี่ สามสามห้าสี่เฮ้ หกสามห้าสี่ไม่มีหนวดด้วยไอ้หนุ่มอันนี้หกสามสามห้าสี่ไม่ใช่ละไม่ใช่ไป อ่ะ เรียบร้อยจัดการ doppleganger ไปแล้วฮะ มันไม่บอกเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราส่งมนุษย์จริง ๆ กลับออกไปอะเราก็แค่อย่าทำงานพลาด โอเค น้องกลับมาละโอเค สวัสดีค่ะ หรืออะไรก็แล้วแต่ อ้าว อีหนู ชีวิตมึงอยู่ในกำมือกูด้วยอนาตาชาไมคลีสชั้น สอง ห้อง สี่ โอเค ตาง่วง <laughs> เป็นคนตาง่วง แล้วก็มีหางม้าฮะ ponytail จมูกเล็ก ๆ หน้ากลมๆ ถูกต้องทุกอย่างนะ เป็นนักเรียนเนาะแน่นอนละสามสองหก สี่หกสองถูกต้องครับผม หนูอยู่ที่นี่แหละ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> เด็กมีถึงจะ sassy แบบนี้แต่ว่าน้องเขาก็เป็นคนจริง ๆ นะ น้องเขาเป็นคนจริงฮะ อ่ะไป เดี๋ยวเปิดประตูให้ ไป คนต่อไปครับ เฮ้ย พี่ทหาร
สวัสดีตอนเย็นครับผม
สวัสดีครับ พี่ทหารอยู่ใน list วันนี้ฮะสตีเวนรัตบอยส์รัตบอยส์ให้มันคุ้นๆ อ๋อ เป็นลูกของคุณลุงแมคลูนี่รัตบอยส์อยู่ห้องเดียวกันด้วยครับผม โอเค บัตรยังไม่หมดอายุครับ อ๋อ เป็นนักบินฮะ อ่า นี่มี dog tag ด้วย ชั้น สาม ห้อง สาม Big Nose Wear Glasses Short Hair Small Head ทุกอย่างถูกหมด ห้า หก ห้า แปด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า เก้า หก ห้า ถูกต้องครับผม ไม่มีอะไรต้องตรวจกันต่อครับ เข้าไปได้เลย เนี่ย คนทำถูก ผมก็ปล่อยเข้าไปง่ายๆ ถูกไหมปะ มาหักคอกู เอ้ยสวัสดีครับ คุณลุงปากช็อกโกแลตสวัสดีครับผม คุณลุงชื่อว่า อุ้ย ลุงใส่หมวกมาฮะ อาโนชมิดเฮ้ยชมิดชมิดอ๋อ เป็นสามีของคุณกลอเรียนะเกียร์นี้ต้องตรวจละเอียดหน่อย ถ้าเป็น doppleganger เดี๋ยวจะโดนสามีตัวเองฆ่าเอานะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ บัตรยังไม่หมดอายุครับผม ออกไปเป็นนักเขียนมาครับ ห้อง หนึ่ง ชั้น สอง Big Eyebrows Prominent Mustache Wear Hat อ่ะเนี่ย โอเค ใส่หมวกทุกอย่างถูกต้องหมดนะเหลือแค่เช็คเลขบัตร เจ็ด แปด ห้า หก สอง หนึ่ง เก้า สาม สอง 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 ถูกต้องครับผม โอเค กลับขึ้นไปหาภรรยานะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับผม ปิดประตู คนต่อไปครับ เจ๊เจ๊เจ๊ไม่ต้องยิ้มให้ผมขนาดนั้นก็ได้ เจ๊เป็นคนของวันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ เจ๊ชื่อว่า Margaret Bubbles เป็นคนร่างท้วมครับ แล้วก็ยิ้มสยดสยองมากมาย <laughs> ชั้น สอง ห้อง สาม เธอเป็นช่างตัดเย็บครับผม ตาซ้ายเข จมูกกลม แล้วก็ยิ้มสยะด้วย หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ทุกอย่างดูถูกต้องหมดครับผม ถึงแม้ว่าเจ๊จะดู <laughs> เอ่อดูดีครับเจ๊เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวเจ๊บัตรเจ๊หมดอายุครับ เรามาคุยกันหน่อย ทุกอย่างเจ๊ถูกหมด แต่บัตรเจ๊หมดอายุนะครับ เจ๊ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยอ๋อแต่เจ๊ไม่อยู่ เอ้ยไม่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 เจ๊ไม่อยู่ในรายชื่อวันนี้ด้วย ผมติ๊กผิด เจ๊บอกว่าเจ๊ไม่อยู่ในรายชื่อวันนี้ เพราะว่าเจ๊ต้องออกไปข้างนอกแบบฉุกเฉิน ไม่บอกธุระมาล่ะเจ๊อืมเจ๊กำกวมเกินว่ะ ไม่ได้ครับเจ๊ผมปล่อยให้เจ๊เข้าไปไม่ได้โทษทีครับ มาคนต่อไปครับโอ้ตาสองสีเหรออ่ะมันก็มีคนที่ตาสองสีอยู่นะเอาจริงเหมือนจะเห็นอยู่ป่ะอ๋อไม่มีฮะโอเคชั้นสองห้องสี่นาชาไมเคิลลีสน่าจะเป็นพี่สาวฮะตาขวาสีน้ำเงินตาซ้ายสีเขียวซึ่งมันต้องสลับด้านเนาะมีกระนะครับแล้วก็หน้ากลมใช่ใช่ใช่เพราะว่าเจ๊สลับกับผมถูกต้องทุกอย่างนะครับแปด เก้า หก ห้า สาม หก หก ห้า สี่ สาม สี่ หนึ่ง สามโอเคทุกอย่างถูกต้องหมดเป็นเชฟผิดแต่ว่าเธอไม่อยู่ในรายชื่อวันนี้ไหนลองคุยกันก่อน ทุกอย่างถูกต้องหมดถ้าคุยได้ก็ให้เข้าครับ ออกไปแบบฉุกเฉินก็บอกธุระด้วยดิอ่ามันต้องถูกหมดไหมอ่ะเพราะเจ๊ถูกหมดเลยครับ ถูกหมดเลย อ๋อ จมูก จมูกผิด จมูกผิด มันไม่เขียนตรงนี้ไง ผมเลยไม่ได้ดูรูป จมูกผิด เกือบเนียนแล้วกูเกือบโง่ เออ appearance ผิดฮะ รูปลักษณ์ฉันผิดตรงไหน โหก๊อปตามาอย่างเนียน แต่ว่าลืมก๊อปจมูกมานะ กลับบ้านเก่าไปครับ โอเค คนต่อไปเชิญครับ เอ้ย ลุงกลับมาแล้ว มาดูว่ารอบเนี้ยแม่งเป็นแบบ doppleganger ตัวเดิมที่ไปเปลี่ยนรูปลักษณ์มา หรือว่าเป็นคนจริงๆ เฮ้ยเนี่ยเอาเอาใบนั้นมาด้วยดิ เอามาก่อน เออ แล้วเราค่อยคุยกัน คางตูดมีหนวดทุกอย่างถูกต้องหมด ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยครับผม ถ้างั้นก็ไปเข้าไป เออ วันนี้ก็ถือว่ามี doppleganger น้อยนะเนี่ย อ้าวเอ้ย น้องคุณอัลเบิร์ตนี่เมื่อกี้ใช่ป่ะ สวัสดีครับผม เออคอยาว มันยาวทั้งหน้า คนหรือเฟรนช์ฟรายวะเนี่ย ไม่มีคิ้วด้วยนะ จมูกใหญ่ตามพี่มันไป ใหญ่กว่าพี่มันอีกนะครับ ช่างรองเท้าเหมือนกันสามศูนย์บัตรยังไม่หมดอายุ ทุกอย่างถูกต้องครับ เข้าไปได้ครับผม เออ วันนี้ดีว่ะ ไม่ค่อยเจอเรื่องอะไรเท่าไหร่ ดีนะที่ผมเริ่มเล่นใหม่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 น้อง น้องเข้าไปแล้ว อีหนู แล้วกูปล่อยใครเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้ เอาชิบหายแล้ว ตายแล้วเนี่ยนี่ ปล่อยตัวอะไรไปอยู่กับพี่มันน่ะ อ๋อไม่พี่มันอะผิด พี่มันออกมาแล้ว ผมส่งออกมาแล้ว จมูกผิดไง แต่น้องมันเข้าไปแล้วอะแต่คนนี้ก็ไม่ผิดนะ ตายแล้วกูเป็นตอมอไม่ได้เออกูปล่อยคนผิดเข้าเมืองแน่นอน ผมต้องดูระดับแบบตัวหนังสือเลยปะวะ ผมให้น้องเข้าไปไม่ได้ เพราะน้องเข้าไปแล้วรอบนึง ผมขอโทษ น้องถูกต้องหมดเลยแต่ว่า อ๋อผมโทรเช็คได้ ผมโทรเช็คได้ ลืมหนึ่งสามสี่หกหนึ่งสามสี่หกฮัลโหล โอเคนี่น้าชายอยู่ในห้อง ลูกสาวฉันจะไม่มีใครมาที่ห้องตอนนี้ เป็นลูกไม่ใช่พี่ ก็คือนาชายอยู่ในห้อง เชี่ยคนนี้คือเป๊ะมากมึงเป๊ะมากนะ ถ้ากูไม่โทรเช็คนะมึงเข้าไปกินเขาและกูหมดทั้งอพาร์ตเมนต์เลยนะครับ ผมต้องโทรเช็คทุกคนเลยปะเนี่ย มันอาจจะมีคนที่เป๊ะแบบนี้แล้วผมปล่อยเข้าไปแล้วปะโอ้โคตรยากเลย โอ้ผมขอโทษนะอย่าไล่ผมออกเลยนะ สรุปโอเค เราได้รู้แล้วว่าต่อให้ทุกอย่างถูกต้องหมด แต่ถ้าคนที่อยู่ในห้องบอกว่าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะ สวัสดีครับพ่อหนุ่มเป็นใครครับดร W แอฟตันวิลเลียมแอฟตันปะเนี่ย ชั้น สาม ห้อง หนึ่ง เอ้ย ขอ ไอ ดี หน่อย สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทุกอย่างถูกต้องหมด ถ้าเป็นปกติผมจะปล่อยเข้าไปละ แต่ว่าตอนนี้ต้องโทรเช็คละ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า ห้อง หนึ่ง สี่ สอง ห้า หรือเปล่าครับ สวัสดีครับเมีย อ่าโอเค สามีไม่อยู่ที่ห้องใช่ไหมครับผมอ่าโอเคครับ คุณสามีเข้าไปได้เลยครับ ได้อยู่หวังว่าคนอื่นๆ ผมจะไม่ผิดเหมือนกัน มึงมาเป็น Minecraft Villager เลย แต่ว่ามืออ่ะโอเคไม่อยู่ใน list ด้วยนะ คนที่อยู่ใน list คือเข้าไปหมดแล้วฮะวันนี้แปลว่าคนหลังจากนี้จะไม่อยู่ใน list เลย หรือไม่งั้นก็เป็น doppleganger เป็นนักบัญชีครับผมไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันมันมีมือตรงเนี้ยมันมันไม่ต้องตรวจก็ได้ปะโทรเช็คแล้วกันอะถึงแม้ว่ามันจะไม่จำเป็นละมั้งแต่ว่านะเป็นกระบวนการครับผม สวัสดีครับหนึ่งหนึ่งห้าสองหรือเปล่าครับเอ่อสั่งพิซซ่าหน่อยครับผมคุณสติลสกี้พูดโอเค ก็คือเมื่อกี้คุณสติลสกี้พูดเอ่อแล้วแล้วมึงใครไป คนต่อไปเชิญครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ใช่แล้วมึงเข้าไปแล้วแล้วจมูกมึงก็ผิดด้วยไป ไม่ใช่แล้วมึงอะ doppleganger ฝึกหัดบอกเลยเมื่อกี้ โอ้คนต่อไปครับเอียงไม่ใช่เลยจมูกอะผิดแต่แรกแล้วไอ้หนุ่มมันเข้าไปแล้วอุ้ยจบแล้วเหรอ Level Summary ฮะอ๋อนี่เราจับได้เก้าคนอ้าวมีคนตายไปคนหนึ่ง เฮ้ยเราไม่ได้เอา doppel คนไหนเข้ามาเลยแต่เราส่งคนออกไปตายคนนึงใครอะเอา detail มันยังไม่โหลดฮะเกมมันยังใหม่มากเลยนะอันนี้ผมมันดูไม่ได้ว่าใครใครวะกูส่งใครออกไปตายวะไอ้เจนักเรียนก็ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนเลยแต่ผมว่าผมเป๊ะมากเลยนะแสดงว่าเมื่อกี้มี doppleganger เก้าแล้วก็เออใช่ใช่ฮะผมส่งคนไปตายคนหนึ่งอ่าเอาใหม่ตานี้ต้อง perfect ผมต้องได้ S อันนี้ได้ A ฮะโอเคได้ได้ได้ไป สวัสดี ยินดีต้อนรับอีกครั้ง พนักงานใหม่ทุกท่าน ผมอยากให้พวกคุณเอาอย่างคุณพั้นไว้เจ้าหน้าที่เฝ้าประตูดีเด่นคนใหม่ของเรา และคลิปต่อไปนี้คือตัวอย่างที่ดีของสุดยอดพนักงาน โอเคก็คือมันเริ่มใหม่เลยเนาะต่อไปคือเกมมันจะมีมากกว่านี้นะอันนี้รอเขาอัปเดตระหว่างนี้เราก็ต้องเล่นโหมด arcade ธรรมดาไปก่อน เฮ้ยคนแรกมาก็แปลกเลยมันไม่ใช่ไหมล่ะไอ้หนุ่มคือมันไม่ใช่หลายอย่างมากอ่ะไอ้ไอ้ชายต้องใช้คำว่าไม่ใช่หลายตุ่มมากแล้วกัน entry request ก็ผิด appearance ก็ผิดไม่อยู่ใน today list ผิดหมดอ่ะไอ้ชายมึงใช่หัวมึงผิด อ๋อนอนนอนไม่ครบ ไม่รู้ว่ามึงรู้หรือเปล่านะแต่ว่าคือมนุษย์ปกติเวลาเขานอนไม่ดีหรือนอนไม่พอเนี่ยเขาไม่น่าบวมเป็นตุ่มแบบนี้ครับไปซะเถอะนะ คนต่อไปครับผมหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะดื่มกาแฟซะหน่อย <coughs> ไป ไม่ต้องเลยมาเป็นหอยทากเลยกูสำลักกาแฟเลยแม่งอะไรวะเนี่ยยังเช้าอยู่เลยโอ้กูเครียดเลยคนต่อไปครับกูอยู่หน่วยอะไรกันแน่วะเนี่ยเอาเจ๊ตาเจ๊เขไปข้างนึงเนาะอ่าอ่าอ่าขอดู ไอ ดี หน่อยเก้าเจ็ดห้าทุกอย่างถูกต้องนะก่อนอื่นนะครับเจ๊ผมอาจจะต้องขอโทรเช็คกับเจ๊ก่อนเนาะว่าเจ๊อยู่ห้องไหมเจ๊อยู่ห้องคนเดียวแปลว่าถ้าโทรไปแล้วเจ๊รับสายแปลว่ามึงไม่ใช่ละหกสี่สามหนึ่ง สวัสดีครับหกสี่สามหนึ่งหรือเปล่าครับผม อ้าวเฮ้ยมาการเรต มาการเรตอยู่ห้องอ่ะโอ้แต่ว่าเก่งมากเลยนะเนียนมาก รู้สึกว่าวันนี้ผมจะ professional ขึ้นนะนะคนต่อไปครับผม อ้าว สวัสดีครับคุณอัลเบิร์ตหรือเปล่าอ่าอัลเบิร์ตสกี้อ่ะสวัสดีครับผมผมขอ entry request หน่อยครับอ้าวแต่ว่าวันนี้ไม่บอกแฮะว่าเป็นช่างทำรองเท้าแต่ว่าอ่าคุณอยู่ใน list เข้าวันนี้ด้วยงั้นเดี๋ยวผมขอโทรเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมสองหกหกแปด สวัสดีครับสองหกหกแปดหรือเปล่าครับผม โรเบิร์ตสกี้พีชแมนโอเคอันนี้น้องรับพี่ชายไม่อยู่บ้านโอเคครับคุณอัลเบิร์ตขอให้เป็นวันที่ดีครับผมโอเคอัลเบิร์ตตัดออกไปแล้วเหลืออีกสามคนที่จะต้องเข้ามาวันนี้นะครับ <gasps> What the f อ่ะมาคุยกันหน่อยแองกัสซิพริอานีคนฝรั่งเศสแน่เลย หน้าตาไม่ไม่ใช่นะ เออ อะไรมันแปลกเกี่ยวกับหน้าตาผมเหรอ เออมันแปลกตรงที่ผมมองไม่เห็นหน้าคุณเลยครับ ไว้ทรงอะไรเนี่ย คุยเล่นหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยผมขอ entry request ซะหน่อย อ่าใช่ ผมขอ entry request หน่อย เออคุณ คุณ คุณกินใบขอเข้าไปแล้ว งั้นก็กลับไปครับ ถ้ากินเข้าไปแล้วก็กลับไปครับ ปล่อยเข้ามาแม่งก็กินกูอ่ะ แล้วก็กินเอกสารกูด้วยอะเออเราทำงานดีไง มันเลยไม่ค่อยได้กินคน กินกระดาษไปซะละ วันวันๆพันกว่าเรื่อง คนต่อไปครับ กูโดนจ้างมาเท่าไหร่กูต้องมาเจออะไรอย่างงี้เนี่ย อ้าว สวัสดีครับผม Illinois Verge ใช่ชั้นหนึ่งห้องสี่ไฟอยู่ถูกข้างครับ ตอนนี้ถูกหมดครับผม สาม สอง สาม สี่ เก้า ห้า หก ทุกอย่างถูกต้องครับ บัตรยังไม่หมดอายุด้วย แต่ว่าไม่อยู่ใน Today List นะ ไปไหนมาเอ่ย อ่า Emergency at work โปรโตคอลสุดท้ายของเราก็คือการโทรเช็คกับคนที่อยู่ในห้องนะฮะ หกเก้าเก้าหก สวัสดีครับผม หกเก้าเก้าหก หรือเปล่าครับ อ่า เซลีนชิเวอร์น้องสาวไม่อยู่บ้าน ได้ โอเค งั้นก็ อ่ะ โอเค เข้าไป ผมคิดว่าถูก ผมคิดว่าถูกอยู่เมื่อกี้ อันนี้ไม่อยู่ใน list เข้าเหมือนกัน เอ่อ ขอดู entry request หน่อยครับ อ่ะ เป็นหมอ ใช่ ถูกต้องแล้ว เราเคยเจอกันแล้วนะครับ ขอดูหน้าอีกทีดิ เอ๊ะ ไม่ใช่ คิ้ว คิ้วผิด คิ้วผิด คิ้วแปลกนะครับ ไม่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 พี่ชาย พี่ชายไปกันคิ้วมาปะแล้วก็ไม่อยู่ใน list วันนี้ซะด้วย ขอฟังหน่อยทำไมไม่อยู่ใน list วันนี้ฮะ อุ๊ย
ทำไมไม่อยู่ใน list วันนี้เหรอ บ้าจริงเมื่อกี้ว่าแกจะจับข้าได้ แล้วแกจะทำยังไงล่ะ เรียกพวก ดีๆมาสิ ไม่มีทางจัดการพวกเราได้หมดหรอก ในตอนสุดท้ายเราจะชนะ
เอ้า แยกเขี้ยวใส่กูเฉย โอ้ ตอบดีๆก็ได้ ถ้าไม่ใช่อ่ะ ลองถามอย่างอื่นไหม
เจ้าเป็นห่วงผู้อยู่อาศัยมากแค่ไหนล่ะ พวกมันไม่รู้จักชื่อเจ้าด้วยซ้ำ ให้ข้าเข้าไปเถอะ เจ้าก็คงต้องการแบบนั้น เจ้ากลัวหรือยังไง ข้าจะมาหาเจ้าเวลาที่เจ้าหลับ
เอออย่าเลย กูชอบนอนคนเดียว ลาก่อยไอ้หนุ่ม วันๆพันกว่าเรื่อง เก็บไอ้ตัวเมื่อกี้ไปเลยนะ เอาไปให้พ้นหอพักเรา ไปซะ เมื่อกี้ผมได้ถ้วยด้วยนะ ตอนจับเจอมันอะแสดงว่าตัวเมื่อกี้ตัวดุ คนต่อไปครับผม เมื่อไหร่กูจะเลิกงานมานะ งานกูตึงเหลือเกิน อ่ะ สวัสดีครับผม เอ่อ คุณแองกัสซิพริอานี เมื่อกี้ผมเจอเพื่อนคุณด้วยนะ พี่น้องคุณเนี่ยแหละ ขนเต็มตัวเลย จมูกถูก คิ้วถูก ตาถูก ชุดถูก เขี้ยวไม่แหลมเนาะ ชั้นหนึ่งห้องสาม คอยาวบลาอ่ะ ใส่หมวกด้วย ทุกอย่างถูกต้องหมด แต่ผมต้องโทรเช็คก่อน ห้าห้าหนึ่งสาม สวัสดีครับผม ห้อง ห้าห้าหนึ่งสาม หรือเปล่าครับโอเค ถูกต้องครับ ห้าห้าหนึ่งสาม ไม่มีคนอยู่ครับผม ห้องสามชั้นหนึ่งเชิญเลยครับ โอเค คนต่อไปเชิญครับ อ้าว สวัสดีครับ คุณลุง คุณลุงอาฟคาปูชิน หนึ่งเก้าหกศูนย์ อยู่ชั้นสามห้องสี่ เป็นทนายความ คิ้วผ่าน ผมผ่าน เดี๋ยว where's a hat มันต้องใส่หมวกด้วยดิ ทำไมลุงไม่ใส่หมวกอะถามลุงก่อนละกัน
เออเกี่ยวกับหมวกผมเหรอ ผมลืมเอาไว้ที่บ้าน โทรถามภรรยาผมก็ได้
อ่ะ ได้เลยครับ ผมกะจะโทรอยู่แล้ว สี่สองห้าแปด โอเคสวัสดีครับผม สี่สองห้าแปด ใช่ไหมครับ เห็นหมวกคุณคาปูชินหรือเปล่า คุณรัฟเทลินรับสาย ภรรยารับสายดีมาก สามีไม่อยู่ หมวกเขาเหรอ ลืมหมวกไว้จริงๆด้วย อ่ะ ทุกอย่างถูกต้องหมดนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ คนต่อไปเชิญครับ อ้าว โอเค นี่ไง น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่วันนี้จะต้องเข้ามาแล้วนะครับ คุณแมคคลูนี่รัตบอยส์ขออนุญาตดูใบ entry request ทีครับ ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนะ สูบบุหรี่มีหนวด สี่สองสี่สอง สวัสดีครับผม สี่สองสี่สอง ลูกคุณแมคคลูนี่หรือเปล่าครับ อ่า สตีเวนพูด โอเค คุณพ่อไม่อยู่บ้าน ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรครับผม เชิญเข้าไปเลยครับ ไม่มีคนที่จะต้องมาแล้วฮะวันนี้ เอ๊ะ โอเค เดี๋ยวไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าเป็นคนแรก ๆ เลยที่ผมโทรเช็ค คุณซิลีนเขาอยู่บ้าน เพราะงั้นเจไม่ใช่ ถึงเจจะรูปลักษณ์ถูกต้องทุกอย่างเลยก็เหอะ แต่ซิลีนอยู่บ้านจริงๆเว้ย แล้วก็ไม่อยู่ใน today list ด้วย ลองถามก่อน เอ่อ โอเคเนี่ย ทุกคนจะตอบว่าไปทำธุระฉุกเฉินกันหมดเลยเว้ย คือไม่ยอมบอกธุระของตัวเอง ถ้างั้นก็เดี๋ยวลองโทรถามเลยละกันหกเก้าเก้าหก สวัสดีครับ ห้องพี่สาวโมเดลหรือเปล่าครับ อ่ะเอเลนอยรับสาย พี่เธอปีนออกนอกหน้าต่างหรือเปล่า อ่ะโอเค พี่เธอยังอยู่ เนียนมากครับผม แต่ไม่ใช่ฮะ เออเรียบร้อย ผมว่าผมทำงานดีพอสมควรอยู่นะ ถ้าจะขึ้นเงินเดือนกูขอเปลี่ยนแผนกดีกว่า คนต่อไปเชิญครับ อ้าวป้าสวัสดีครับ ป้าไม่อยู่ใน list นะ ไปทำธุระฉุกเฉินมาอีกแล้ว เอางี้เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวผมโทรเช็คกับสามีคุณป้าให้ ห้าหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ ห้าหนึ่งสองสาม ใช่ไหมครับผม อ่ากอเลียสมิธพูด มันมีคนอยู่บนห้องอะครับ ก็มันก็ไม่ใช่อะเนาะ ป้าก็อยู่บนห้องแล้วอะผมไม่รู้ป้าจะกลับขึ้นห้องอีกรอบเพื่ออะไรอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ป้าไปหาตึกอื่นหลอกเถอะนะครับผม อ้าว คนสุดท้ายแล้วเหรอเมื่อกี้โอ้สุดยอดฮะ เป็นไงบ้างวันนี้ ขอแบบเต็มร้อยกำจัดไปเจ็ดเฮ้ย ไม่ฆ่าใครเลย ไม่ให้ใครเข้าไปได้เลยฮะ แบบตัวร้ายอะ ดี มาโตแบบนี้ เออ ผมว่ามันจะเริ่มมี detail ให้ดูก็ต่อเมื่อเราปล่อยให้ด็อปเลอร์เข้าไป ผมไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราบังเอิญปล่อยให้ด็อปเลอร์เข้าไปเนี่ย เกมมันจะ over เลยหรือเปล่า ผมคิดว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะจบคลิปลงด้วย rank S นะผู้ตรวจสอบชั้นเลิศดีกว่าไอเฮนรี่ที่อยู่ด้านขวาล่างเราซะอีก แล้วพนักงานชื่อพั้นช์คนนี้เนี่ยจะรอดในตึก doppleganger ไปได้อีกนานเท่าไหร่ เราไปติดตามกันใน part หน้าได้เลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากดูนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมและ ดี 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 คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.